อย่าลืมกด subscribe นะ
วันนี้เรามาทำอะไรดึกดึกดื่นๆเนี่ย อุ้ยไฟแจ้งเลย ไฟแจ้งนะทุกคน
กินหมา
องศามึงมาทำอะไรเนี่ย
มามา
มึงจะให้มะม่วงกินเนี่ย อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่ใน อะไรเอ่ยองศา
ไออวกาศ
องศาบ้าอวกาศนะคะทุกคน ซึ่ง รายการนี้เนี่ยจะเป็นโอ๊ย มึงดูหมาสิ
คนมึงเอานี่ไปสอนหน่อยดิ
มึงดูหมาสิแล้วก็ตบแม่งเลยฮะ องศามึงลองเอามะม่วงไปเผาดูเถอะมึงจะ
มึงเอาไปสอนดิกูกลัวไฟ
ไปเอาไปเผาเร็วๆมึงจะไปเอาไปเผาไหมเนี่ยโอ้
ไปมึงพาไปดิ
เบาดิ ไหนมะม่วงมึง อ่ะมะม่วงมึงเหรอ
เฮ้ย
เอาไปเผาดิ
ไม่เข้า กูจะเข้าไป
ทุกคนนี่วัตถุกันไฟนะ
ลองดู
ห้ามดูเด็ดขาด
ไม่โดน
ไม่เหลือ <laughs> องศาป่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทำข้าวเจียว
ไม่ใช่วันนี้เรา
ทำก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่วันนี้เราจะมา
ทำมะละกอ
วันนี้จะมาเล่นอะไรกัน
เล่นทรงเชง
เล่นอะไร
เล่นเกมจ้า
เกมอะไรจ๊ะ
เกม Roblox
เกมเกมอะไรจ๊ะ
เกมโลไททัน
ตึกตึกตึก ตึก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 มึงจะไปขึ้นบนรถไถทำไมวะมึงดูดิ
อยากขึ้นนะ
มึงดูดิ มึงขึ้นไปทำไม
อยากขึ้น
ก็จะบ้ามึง
กูเป็นบะ มึงดูกูตัวกูลอย
อือหือ
ลอยชัดๆลอย
องศาได้กินก๋วยเตี๋ยวมา องศาได้กินก๋วยเตี๋ยวมา
อ้าวกูจะเก็บ
ควันดำมาก กาเมจืออานะ ไอแอมเบอร์ เฮ้ย นี่มันหมาดำ
กูกลัว กูกลัว
เดี๋ยวกูเตะเลย อะไรของมึงวะเนี่ย องศาเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกลางถนนกันนะไปไหม
ไม่
ไป เราจะไปท้ายสุด
เฮ้ยถ้ากูลงเดีย
ลงเองไปกูจะไปท่าถนนกัน
เฮ้ยกูอยากเลย
โอ้โหมึงนี่เนาะมาช้าจริงๆเลยเรามากลางถนนแบบนี้เรามาล่าเรื่องผีเหรอ
ไม่ใช่
องศาบ้าอวกาศ ไอ้เหี้ยรองเท้ามึงจะหลุด
เฮ้ยเร็ว
อ่ะองศานี่คือถนนบ้าน
เฮ้ยขอถือก่อนดิ
อย่า
มาเองด้วย
อาถือกล้องดิ เรือนี่นะ สวัสดีทุกคนไป อย่าดิ อันนี้มันรายการมึงเนาะ เอามานี่เลยรายการมึง นี่เห็นไหมรายการมึงเห็นไหม มึงซูมใช่ไหมเนี่ย อีเหี้ย องศานี่คือ ตรงที่เรามาเล่นกันใช่ไหมตรงหลอดไฟเนี่ย ใครไปถึงหลอดไฟก่อนคนนั้นเป็นหมา มึงไปถึงก่อนเป็นหมา อีเป็นหมา รายการนี้ก็เป็นรายการอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ภาพคมชัดมากองศาดูดิ
ไหนดูดิ
เป็นปากปิดเลย
ไหนดูดิ ไม่ชัด
เฮ้ยภาพคมชัด มึงจะเล่นกล้องทำไมวะ
ขอดูขอดูได้
ถือทำไมอะถือดิ โอ้ยองศา มึงมาถือดิ มึงนี่ไม่ถือเลยเนาะ มึงเอาไม้กวาดกูมาเลย เฮียไม้กวาดกู
ไอแอมมันเอามา
มึงเอามาทำไม
ไม่ไอแอม เอามาดิ
อย่า มึงมา มึงมานี่ก่อน
ไม่
มานี่ก่อนจะให้ถือกล้อง เร็วๆองศาจะได้ให้ถ่ายเนี้ย องศาถ่ายฉันเด้ง โอ้ไม่กวาดคนหนักเลย
เฮ้ยตีตูด เสีย
อาสเพีย
วางทำไมจากกันอ่ะ
ฮะ
วางไปทำไม หาเล่น
องศาก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ
บายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายแบบบ๊ายบายใหม่ก่อน เฮียบ๊ายบายโคตร
เอาค่ะ